ถ้าบังบดนี่ในใดก็บ่ตาย
ถ้าเป็นน้ำผีน้ำหยังนะครับเนาะ
คน น้ำผีนี่บ่ตายเลย
บ่ตาย
บ่ตายอยู่ได้เขาว่า
แต่ว่าที่เขาเว้าน่ะอยู่ได้เป็น2อาทิตย์3อาทิตย์ก็มีได้
แม่นแม่นบ่ตาย
บ่ตายได้ ที่มันมีที่ประสบการณ์ที่จากทางอื่นเขาเห็นนะครับ
แม่นเพราะว่าเพิ่นดูแลอยู่นะ บ่ถือว่าบ่ตาย
ถ้าเกี่ยวกับผีเกี่ยวกับหยังนี่เพิ่นสิบ่เป็นหยัง
บ่ตาย
ครับว่าผีก็เป็นอย่างอื่นแนวอื่นเห็นแล้วเนาะครับคันเป็นอย่างอื่นวะ
แม่น ก็นั่นแหละตัวนี้แหละ
อืม
คือตำรวจเนี่ยนะเขาก็เห็นเนาะ
อุปกรณ์สัมภาระอุปกรณ์การเดินป่าเนาะอืม
สัมภาระนะ ของผู้ หลงป่านี่ มันครบนะ
ครับ
ไอ้โทรศัพท์ก็อยู่เนาะจะมีเงินเนาะแล้วก็กางเกง ทุกอย่างนะคือบ่ได้เอาไปหยังเอาไปเฉพาะกางเกงขาสั้นนะเนาะ
กางเกงขาสั้นกับเสื้อแขนสั้นสีขาว
เสื้อซับ
เสื้อแขนสั้นสีขาวไว้แหละ
หรือว่าเสื้อแขนสั้นสีขาวนี่เนาะ
ประมาณ
ประมาณนี้ ทีนี้ตำรวจเขาว่าถ้ามีการ ฆาตกรรมเนาะหรือว่าการ ทำร้ายร่างกายมันต้องมีการร่องรอยการต่อสู้ อันนี้มันบ่มีเลยนะมัน บ่มีการต่อสู้หรือว่าสูญหายแต่ ถ้าผู้ใดสังเกต ไอ้ต้นไม้นะ
ครับ
มันจะมี ไม้เนาะแล้วก็ทำเป็นสอนนะ
ที่ว่ามัด
ครับ
สอนสีไปทาง
เสื้อๆว่า เข้าไปในดงหลวงเลย
มาทางทิศเหนือนี่เนาะมันก็แปลกอยู่ได้แหละถ้าผมสังเกตมันนะแปลว่าเขาทำสอน
ครับ
เอาเชือกนี่ไปผูกเนาะ
ใส่ไปไม่ไหล
ติดกับไม้นี่นะ
ผมก็คิดแบบนั้นได้
ใส่ไปไม่ไหลดีทั้งหน้า
คิดว่านี่คือสมมติว่าคนที่ทำเนี่ยนะเขาอยากให้คนที่ตามหาได้สังเกตว่า ไปจุดนี้นะ
ครับ
หรือว่าจะมีคน ชักชวนไปในจุดในทางนี้นะ ถ้าไปทางนี้มันก็ลงลำห้วยเนาะถ้าไปนี่ เป็นเส้นทางนะผมสังเกตมึง
จุดนั้นน่ะจุดนั้นที่เพิ่นเด้ขึ้นไปนั่นเป็นทางกลับบ้านทางไปหาหนทาง
นั่นแหละนั่นแหละ
ขึ้นไปที่ชำลานก็จุดหนึ่ง
ครับขึ้นไป ซีขึ้นไปทางทิศเหนือเนาะบ่แม่นเหนือแท้ดอกประมาณเสียงประมาณนี้แหละ
บ่เนี่ยมันเสียงเยอะแมนแมนแมน
ครับเสียงบ่แม่นเหนือประมาณนี้ประมาณเสียงประมาณนี้ครับ
ครับ แมน
ทางที่เพิ่นเฮ็ดไปนะ
เพราะมันมีสามทางเด้
ครับ
ใช่แต่ว่า
เบิ่งแล้วนะทางนี้จะขึ้นเทียงสำราญนะ
ทางหลักนี่เขาต้องไปทางเฉียงทางทิศเหนือนี่ทางนี้นี่ถ้าผมอยากเบิ่งเลยมันจะไปในทางนี้เพราะว่าทางนี้มันแปลนไอ้ทางนี้บอกปันไหนอะนะ ก็ว่าเอ๊ะสวนอันนี้เขาเฮ็ดแปลว่าบอกสัญลักษณ์ว่าจะไปทางนี้ หรือว่ามีคนเนี่ย ชักชวนไปกับทางนี้นะก็เดาเป็นสองอย่างเนาะ
กับจุดหินนั่นก็บ่ได้เคยพามันลงจักเทื่อเด้นะ
นั่นแหละ
แปลกอยู่เลยโอ้มาทางนี้ได้ได
หรือว่าอีกอย่างเนาะที่ผมสังเกตนะ สิ่งของนี่บางครั้งที่ก็เอามาซ่อนไม่ให้คนรู้
อืมแล้วไผก็บ่ดังอีเนาะ
ก็ได้นะเพราะว่ามันไม่นอนบ่นอนเลย
เออ
ไม่ได้นอนไอ้ตรงนั้นนะอยู่ภายในไม่เกิน 2-3 ชั่วโมง ไอ้ที่มันเนี่ยเลี่ยนถ้าพอได้สังเกตถ้าคนนอนเนี่ยเนาะมันต้อง
เป็นม่งแล้วเนาะ
เป็นม่องกระจัดกระจายเนาะ
เป็นม่งนอนแล้ว
อันนี้ไปดูเนี่ยนะไปเบิ่งเนี่ยว่าด้านบนเนี่ยพอจะนั่งสักพัก แล้วก็ไอ้ข้างเนี่ยที่ผมสังเกตสองข้างมันมีสามจุดเนาะ
สามจุดครับที่ได้เห็น
สามจุดก็นั่งแบบว่าใช้เวลาเนี่ยไม่เกิน2-3 ชั่วโมงเลย หรือว่า4 ชั่วโมงนี่แหละระยะอันนั้นนะ ไอ้ไปหักเอากิ่งไม้เนาะ มาวางไว้นี่ ปกตินี่เขามีมีดบ่
มีพาน้อยผมมันนั่นแหละเอาไว้
เขาก็ไม่ได้ใช้อ่ะนะ
เขาว่าแล้วเข้าเลยได้วะ
เขาก็ไป
เข้าบ่เจ้าหน้าที่ว่า
หัก ไม่ ไปพาดไว้บังแดดหรือบังอะไรไม่รู้แหละนั่นแหละตำรวจเขาก็งงตัวนี้แหละ
อืม
ถ้านอนต้องมีการดังไฟมันบอกวันนี้
อืม
แบตนี่ สงสัยที่ว่าบ่ได้ใช้อ่ะนะหรือว่า จะสูญหายภายในวันที่27ประมาณสัก4 โมงเนี่ยไป4 โมงเย็นนี่แหละ
อืม
ถ้าคาดว่าท่านนี้ว่า10 โมงเนาะ
ครับ
มันนี้ใช้เวลา
ออกจากนั้นบ่ครับ
ที่คาดกัน
คาดกันประมาณนี้
ประมาณ10 นาฬิกา
เพราะว่าทางนี้ว่าหายประมาณ10 โมงเนาะ
อืม
ก็เอื้อนไปก็ใช้เวลารอนี่ตีว่าชั่วโมงนึงเสียเนาะ
ก็วนอยู่หั่นจนฮอด 17:30พู้นแหล้ว
นั่นแหละ วนอยู่หันประมาณ17 แปลว่า
30
ตอนเพชรเอื้อนเนี่ย อาจจะไปแล้วอาจจะบ่ไป
ยังบ่ไปยังอยู่หั่น
จะอยู่ตรงนั้นแหละ
อืม
บ่ได้ยินแล้วเนาะแนวมันบังเลย
มันแต่ว่า ไม่ได้ก็บ่ได้ยินคือว่าบางบนนะ
บ่ได้ยินดอก
อืม
แล้วมันโหมาเฮาก็บ่ได้ยินอีกบัด
ทีนี้ใบตองหั่นนะใบตองที่เห็นนะมันเป็นลักษณะใบตองร่นหรือว่าเจ็บ
เออ ใบตองซาดเด็ดใหม่ๆเลยแหละ
โอ
เด็ดมาให้ม่ๆเลยแหละคำเอามันสิเด็ดไปรวมกับเฮาห่อผักหวานบ่เฮาคิดนะ
มีใบเดียว
มีใบเดียวนี่นะแปลกอยู่มันคือบ่หลายใบมีใบเดียวล่ะอยู่กลางหนทางนั่นแหละลมก็พัดแรงก็บ่ได้ปลิวอยู่หั่นล่ะแปลกอยู่
อ๋อ
อืม
ตัวนี้นะ
<laughs> เฮาจับมาวีแล้วบัด
มันก็เว้ายากเนาะ
เอาก็อ่านว่ามันสิวีพัดออกมาแล้วบ่
เอาถ้าเกิดถ้าบ่วีเด้มันเป็นจั่งใดถ้าเกิดถ้าบ่ไปจับบ๊ายบายมัน
จังอยู่วะ
บ่เป็นหยังบ่
วันนี้แล้วมันก็สิโง่ๆเองของมันแห้งเองแหละ
บ่
คำอยู่หั่นเนาะก็ทิ่มปลาไปทางเนาะทางมันแห้งๆเอง
โอ้ แปลว่าใช้เวลา ตามหาเนี่ย มันก็
หลายชั่วโมงเติบอยู่
10 โมง โอ้หลายชั่วโมงอะเนาะ
ก็จนโคจนแหบเนาะฮ้องบ่โอ้ย
จน
ตั้งแต่10โมงหายกันจนฮอด 17:30เนาะ
เออ โคจนแหบเลยเนาะโอ้มึงบ่ยกมือนำกูละ
ตอน
5 ชั่วโมงเนาะ6แล้วเนาะ6
มาวะ
ชั่วโมงไปแล้วเนาะเที่ยงกลับไปนับไปอีกเที่ยงกับ6
เออพู้นแหล้ว
ชั่วโมงกว่า
ถ้าว่าอันหายไปโหมันก็สิได้ยินนะว่า
ก็นั่นแหละตรงที่ว่าเนาะไอ้จากแฟนนี่เนาะหมอนอนี่ขึ้นไปพบตัวจักโมง
มันก็สิประมาณทุ่มนึงอยู่ด้านหีนี่
โอ้1 ทุ่ม
เออ
บัดนี้ ไอ้สาผัวนี่ก็ไปเอื้อนคือกันเขาว่านะไปเอื้อนเพราะว่าไอ้ชาวบ้านไปหาของป่าเขานอนอยู่ในเถียงนะ3
เออไปเอิ้น
คนเนาะ
เออบักตามกับอีตาสองคนนี่แหละ
ทึม
เออ มันว่าได้ยินเอิ้นฮอด 3 ทุ่ม
เขาก็เอื้อนกันอยู่ถ้าว่าอยู่ในบริเวณ บริเวณที่มันหลงน่ะ
อ่า
มันก็ได้ยินแหละคน
ได้ยินเลย
แล้วก็ต้องไปหาเขา
อ่า
มันบ่ไกลได้ล่ะจากหนทางไปหันเนาะบ่ไกล
มันบ่ไกล นั่นแหละผมยังมางึดอันนี้แหละเดี๋ยวนี้
แม้แต่บักตามเสียงสำลังยังได้ยินเลยเนาะเสียงของนออื่น
หรือว่าหลังวันที่27นี่สิศูนย์ไปเลยบ่หรือออกจากบริเวณนั่นบ่ ยังงงตอนนี้เลยนี่ เพราะว่า มันก็ นั่นแหละก็เดาว่า ถ้าเดินนี่4 ชั่วโมงพอได มันเร็วอยู่หรอก
บ่ถ้านั่นน่ะเบิ่งแล้วก็คือนายกเว้าแหละบ้องหนังก็บ่ได้เฮ็ดหนังเหิง
บ่เป็นเขายังเป็นคนสังเกตผมเบิ่งคักแล้วมันถ้านั่งเหิงนี่
ครับ คันหนังเหิงก็เป็นม่องแล้วเนาะ
มันก็เป็นปีชังสารพัดนะเนาะอันนี้นั่งแบบ โยกโยกตัวนี้แล้วก็มันขึ้นข้างบนนี่นะขึ้นข้างบนก็นั่งแบบบ่เหิงอะนะ แต่ใช้เวลาประมาณสัก2-3 ชั่วโมงนี่แหละนั่งอยู่หั่นคือสิคิด ขึ้นข้างทางเทิงแน่ลงมาทางใต้นะฮะนะเพราะมันเป็นพักเนาะ ถ้ามันขึ้นไอ้ที่ว่า ไอ้ทางเดินของสัตว์อะเนาะมันก็เป็นไอ้มันก็เก้งๆอยู่เลยแหละ
อืมเทิงๆเออเทิง
มันเที่ยวขึ้นเที่ยวลงหั่นนะ นั่งแน่ขึ้นแน่หั่นนะ3 จุดอันนั้นนะ
ๆมันก็คิดของมันเลยเนาะ
แบบไม่รู้มันคิดหยังแหละ
อืม
หรือมันสิคิด
เออสิไปทางใดบ่
เอาใดเนาะหรือว่าละเมอบ่มีสติสตังบ่รู้อันนั้น
หรือว่าน้ำทางใดสิไปหาน้ำทางใดเนาะน้ำบ่มีน้ำมันแห้งหมดเลย
เพราะนั่นแหละเป็นจุดอันนี้แหละตำรวจเขางงตรงนี้แหละว่าเอ้าในเมื่อ หลงป่าอุปกรณ์ที่จะใช้สำคัญโทรศัพท์ ก็ยังบ่เอาไปบัด ก็ปะให้คนนี่
แบตหมดบ่
แบตมันก็ต้องเอาไปอุปกรณ์ตัวเองเนาะ
เออเนาะเออต้องเอาไป
มันต้องเอาไปนะเนาะอย่างน้อยนี่ ถ้าเราเดินลงไปบ้านนะขอซัดกับเขาก็ขอโทษโทรศัพท์หาญาติ
อ่า
มันก็แค่นั้นแหละอันนี้บ่อยากว่าติดต่อผู้ใดเลยนะถือว่าไปก็ไปหรือว่าบ่มี
ก็โมแบตเนาะโมแบตเนาะก็บ่ขาดแล้วเฮา
สติในด้านความคิดตัวนี้เนาะหรือว่าสิ
ขาดสติไปครับ
ปื้อไปเลยนะ แบบหลงแบบบ่ได้สติสตังเลย มันก็นี่แหละตำรวจเขาว่านะงงเขาว่า ขนาดนอกจากว่า ปะกะตาผักหวานเสีย
อืม
หรือว่ากระเป๋าเสียเอาโทรศัพท์ไปนี่
อืม
มันยังมีส่วนอยู่เลยอันนี้
อืม
บ่เอาไปหยังสักอย่างเลย
แปลว่าข้าวของที่ถือไปนี่คือบ่เอาหยังไปเลยเนาะครับ
ไม่ได้เอาไปหยังไป เอาแต่เสื้อเกงขาสั้นเนาะ ถ้า
น่าจะกี่กันสั้นแหละคล้ายๆบ็อกเซอร์หรือ
หมวกหยังก็บ่มีหมวกก็บ่ได้มีหยังหรอบ่
วอร์มนี่ก็บ่ได้ไป
เออก็มันหมดเนาะ
วอร์มก็ยังอยู่ได้วอร์มน่ะบ่
วอร์มยัง แต่ขั้นตอนของตำรวจเนี่ยถ้าว่าเขา จะเอาอีกจริงๆจังๆเนี่ยผมว่าเนี่ย ใช้สุนัขดมกลิ่นเพราะว่าตอนนี้เราก็ได้หลักฐานคือเสื้อเลยเด้
ครับ
อืม
มันก็สิง่ายกับหมาดมกลิ่นเด้
อืม
มันสิไปไสก็ย้านหมามันนำไปเลยไหน มันสิลงหรือมันสิไปไสมันฮู้เลยแหละหมาน่ะหมาดมกลิ่นน่ะ แล้วก็อีกอย่างนี่จะ อยากตัดปัญหาเรื่อง ฆาตกรรมเนี่ย เขาก็ตรวจไอ้เสื้อน่ะนะถ้ามันมีมือที่สองที่สามจับบาหรือว่าอะไรอยู่บ่นะมันก็ตัดประเด็นตำรวจออกไปก็มีประเด็นเดียวคือหลงป่าก็จบ
อืม
แต่ตำรวจเขาก็จะเฮ็ดไปนั่นแหละแต่ตอนนี้
เออมันตามดับครับ
แปลว่าตอนนี้เขากำลังพิสูจน์หลักฐานอยู่เนาะครับ
ยัง พิสูจน์เฉพาะโทรศัพท์เนี่ยพิสูจน์แล้วเพราะว่าข้อความเนี่ย ในวันที่27เนี่ย ประมาณ3 ทุ่มบ่
ที่มันโทร
ที่ โพสต์ไลน์เนี่ย
วันที่27
ที่โพสต์ไลน์เนี่ย ผมถ้าจำไม่ผิดนะ
อืมเออประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
ในวันที่ 27 27ประมาณ3 ทุ่มก็โพสต์แบบ เว้าในว่าคิดถึงคิดฮอดกันนะเจ้าผู้ใดโพสต์ไอ้ กับพึ่งเนี่ย
26 กลางคืน
เจ้าผู้ใดโพสต์
น่าจะ26กลางคืน
เพราะว่าตำรวจเขาก็อ่านให้ฟังเลยเขาบอกให้จับนะเขาก็เอาไล่เบิ่งแต่ละ
อืม
เบอร์นะว่าเบอร์ล่าสุดอันนี้ก็ยังมีเบอร์เขาเพราะว่าเพชรเนี่ยให้พึ่งเนี่ยยืม
มัน วันที่3มีนา4มีนาแหละมันโทรศัพท์เป็นบนเวทตอนนี้มันยืมน้ำเฮา
นั่นแหละ เขาให้ยืมแล้วก็มันมีอันนี้เขาก็เอาเพชรไปสอบแล้วก็
อืม
ไล่มาบัดนี้เขาเห็นแล้วพบว่าช่าง ลายครั้งสุดท้ายบัดเนี่ยเขาก็จับประเด็นในตำรวจว่ามันต้องคนผู้นี้นะนัดหมายมานี่ ก็โทรไปหาช่างแกทำงานอยู่อันนี้นะอยู่สกลเนี่ย
ผู้รับเหมาบ่ครับ
ผู้รับเหมาบ้านกกอกนี่นะทำผู้รับเหมาแต่คนเนี่ย ผู้ลำเนาอยู่อำเภอวังยางหมู่1เนี่ยแหละแกก็แล่นมาให้ปากคำกับตำรวจ บ่ได้ตะกอนนะแม่นหรอว่ามีเป็นลูกน้องผมไปทำงานกับผม ก็จริงแหละว่าเนาะ
เออน่าจะ
ได้หลายเดือนแล้วว่าตะกอนนะแม่นแต่ตอนนี้ผมเลิกติดต่อแล้วแต่ว่าไอ้โพสเพชรนี่ อาจจะเป็นพึ่งนี่แหละโพสหาเขา อะไรนี่แหละนี่กับนายกกับบริอ่านคักเพราะเขาให้เบิ่งแล้วก็ แคปอันนั้นไว้ซื่อๆเลยประเด็นตัวนี้เนี่ยเรื่องโทรศัพท์ตัดออกว่าบ่มีแล้ว เพราะว่าที่จะเห็นนี่มี2เบอร์ตัวนี้ครับ
ก็ก๋วยเตี๋ยวไก่อย่างบุ ที่เขาเอาไม้เบิ่งเขาก็โทรหาก็โทรเขาก็อัดวิดีโอได้เอออัดวิดีโอได้
ถามมาแล้วนั่นนะเขาก็บ่มีเกี่ยวข้องนั่นก็นี่
เออ
ก็ปัญหาโทรศัพท์ ตัดประเด็นออกบ่มีมาตำรวจก็
แต่ว่าแบตก็ยังบ่เบิดบ่ครับตอนนั้นนะ
หมดเลยแต่เบ้าจีเอา
เบิด
อ๋อเบิด
ชาร์จให้
เอา
แล้วเนาะ
น้องมันชาร์จให้
มาสาดอยู่บ้านนะ
ครับ
น้องมันเอาชาร์จให้
แต่เขาใส่ถุงพลาสติกแล้วก็สาด
อืม
อยู่บ้านแล้วก็เอาไปให้ตำรวจ เอาหมายเลขเนี่ยนะแล้วเขาก็โพสหาเขาก็ไล่หาจนเห็นหมดนะ
อืม
ครั้งสุดท้ายผู้นั้นผู้นี้โทรมันจะโทรออกโทรเข้าเนาะมันก็ฮู้หมดนะ แต่โทรศัพท์เนี่ยตัดประเด็นออกบ้านเขาก็ เหลือประเด็นหลงป่ากับ ถือไอ้ฆาตกรรมไปทางนี้แหละเขาก็
ครับ
คาดว่านั่นแหละแต่ยังบ่ปักหลงป่า อันนี้ก็ดีนั่นแหละเขาบอกว่า อย่างน้อยนี่เขารับเรื่องมานะเขาอยากเห็น
บัดนี้
ถ้าบ่เห็นบ่ได้ตำรวจเขาก็หุ้นคือกันนะ
แม่นครับ
เขาต้องหามาเห็น
เห็นแล้วจะพิสูจน์เนาะ
เขาจะได้ปิดคดีนะ
ครับ
ขึ้นไปมาตำรวจไปก็เขาว่าสิเห็นแล้วเบ้อเห็นของแล้วขึ้นไปตำรวจก็ไปว่าสิเห็นแล้วฮะ
แม่น เขาก็มั่นใจว่า เขาก็เคยเอ็ดหลักฐานเนาะเขาก็ไปสังเกตเบิ่งแต่ทีนี้มันก็ผิดปกติโดยที่ว่าผู้หลงป่าเนี่ยบ่เอาหยังไปจักเม็ดบาด ตัวนี้น่ะมันตัวปัญหาเขาก็ จักสิเฮ็ดแนวใดเขาคิดว่า มีคนนี่ ทำร้ายร่างกายหรือว่าคนผลักหรือว่าจูงไปนี่ อาจจะเป็นได้แต่สอนนี่เขาก็สังเกตอยู่ได้สอน ถ้าบ่เฮ็ดสอนมันถ้าว่าจะไปตาก เสื้อเนาะมันเอาตากเบิดบริเวณนั้นไปตากใส่ก็ได้บ่ต้องไปมัดใส่ไม้ไอ้ซ้ำนี่แล้วนะ
อืมครับ
คือมัดเนาะ
แล้วก็มัดแบบสอน ที่แบบไปทาง ทิศเหนือนี่แปลว่าบ่งบอกไอ้ ทางไปเห็นว่านะหรือว่า บ่งบอกว่า ให้
ให้คนเห็นบ่ให้คนเห็น
คนตามหานี่ว่า หลงทางบ่หรือว่าให้ไปตามทางนี้ บ่ชี้ไปทางนี้นะมันมีสองทางนะ
มันต้องมีความหมายเนาะครับเนาะเพิ่นเบิ่งเลย
มันโอ้ตำรวจก็งงคือกันเด้ ถ้าสืบแล้วโอ้เราว่ามันก็แปลกนะเราว่า แต่ยังไงก็หลงแล้วล่ะเรามันกว้างแล้วว่านะ เขาก็ยังตัดประเด็นไอ้หลงป่ายังไม่ได้ออกเลยเขายังสงสัยหลงป่า แต่เรื่องไอ้ อันนี้เนี่ยเรื่อง นัดหมายเนี่ยเขา เชื่อตัวนี้เลยไอ้โทรศัพท์นี่เลยผู้อื่นมาว่าเขาก็บ่เชื่อได้บาด
อืมครับ
จะมีนอกจากมีสองเครื่อง ประเภทกระรอบไปแล้วมีเครื่องเดียว ขนาดแบตหมดยังมายืมทางนี้
อืม
มันก็จบ มันก็เลยปัญหาโทรศัพท์ตัดออกบัด หรือปัญหาเดียวก็คืออยากพ้อแต่ คนนั่นแหละมันจะพ้อในรูปแบบใดเขาจะได้ปิดคดี
ครับ
นี่มันเรื่องมันก็เป็นนั่นนี่แหละ
เอาไปเรื่อยเนาะหลังพูดแล้วบัดนี้ก็หลังจาก หลังสงกรานต์เนาะจะตามหาอีกครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมจะโทรมาถามนะครับว่า
ครับ
นัดมาอยู่ไสนะครับ
ครับครับผมก็สิประสาน
นี่คือในแนวทางความเชื่อของไทบ้านเนาะครับตอนนี้นะคือ ในมุมมองของชาวบ้านที่เขาคิดไปในแนวทางเดียวกันแม่นบ่ครับตอนนี้ก็คือในทางนั้นคือมันเป็น เมืองบังบด
ครับ
ครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งลี้ลับเนาะจุดนั้นนะครับผม ไปก็หายเห็นบ่
หาย
ในแนวทางของชาวบ้านที่มองกันเนาะครับ อันนี้ก็คือ ถ่ายพูดให้ FC ฟังนะครับผมในแนวทางของชาวบ้านนี่คือเขาเจ้าว่านะ
มันอยู่ใกล้ๆจุดน้องชมพู่หายเนาะ
เออใช่ครับเพราะว่ามันจุดนี้นะคือเป็นจุดที่ ห่างจากน้องชมพู่หายเนาะภูเหล็กไฟนะประมาณบ่กี่โลครับ
ครับครับ
จุดนี้นะ เพราะว่า ก็เลยว่าตอนนี้คือเราก็ต้องตามหานะครับตอนนี้ตามหาให้เจอเนาะ
ครับอย่างน้อยก็เจอนะแต่เจอในรูปแบบไหนก็ให้เจอ
ครับ
ญาติเขาก็อยากเจอแบบนั้นแหละเพราะว่า
ครับแต่ว่าทีมงานบ้านครับบ่เพราะสามัคคีกันนะครับเนาะไปซอยกันไปจะหาจนเห็นหมดแล้วนั่นใดครับเนาะเพิ่นยังสิเปิดถ้าเกิดว่า
ครับไม่มีปัญหา ครับ
เพิ่นปิดไว้บังไว้ก็เนาะ
แม่
อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับอันนี้
อืม
จริงจริง
ที่อื่นนี่แห้งหนักกว่านี้อีกหายไปเลยได้
ครับ
ครับ ถ้าเป็นเขาใหญ่เป็นข้วยขาแข้งเป็นบ่อื่นสาบสูญไปแล้วอันนี้ขนาดนี้เป็นแค่เมืองเล็กๆเนาะ
แม่นแม่น ครับ
เพราะว่ามันก็เป็นเมืองนั่นล่ะ อันคนลงป่านี่ครับ เคยไปนอนอยู่บ้านร้างนะ
อืม
ไปแล้วมี มาฝันนำมาฮอด
อืม
PMI
เพียไม้นำมา
เออแน่นอนนะ
เพิ่นไปผู้เดียวเพิ่นมื้อนั้นนะนำมาอัน เข้าฝันได้เป็นแม่หญิงเป็นหญิงสาวได้มาจะมาเฮ็ดมาเอานี่มาเอานี่เพิ่นน่ะเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นบ่เอาบ่เอาบ่เอาเพิ่นเฮ็ดนะมันมาแบบนี้ จุดนั้นมันก็คือไปเฮ็ดห้านเขาต้องเฮ็ดหยังให้เนาะอันนี้ปลักคิกให้
ครับ
อืม
จุดนั้นนะ
เออเห็นเขาเฮ็ดประหลัดขิกนะ
เออแม่นๆ ตามเถียงกันแม่นหมดเลยทางนี้
แม่นครับในเทียงนะแม่นเบิด
แม่นเบิด
อันนี้ผมก็สำรวจมาเบิด
อืม
แถวนั้นผมก็ฮู้เบิดเลยเว้าซื่อในผมเป็นคนเท่านั้น
นั่นแหละ ถ้าไม่มีที่ไปที่มาเนาะเขาบ่เฮ็ดแบบนั้นให้คนรู้แล้วว่า
ครับ
จุดตรงนี้มันเป็นเมืองลี้ลับเนาะหรือว่าเมืองลับแลหรือว่าบังบด
ครับ
แน่นอนเลยแหละอยู่หั่นนะเพราะว่า
แม่นแม่นครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่าคนสูญหายก็หลายเด้
หลาย
ทุกวันนี้ก็ยังบ่เห็นน่ะนะ
อืมครับ
เป็นผู้ชายเนาะ ที่ยาย อุ่นนะ ที่บอกว่าเป็นผู้ชาย
หายแล้วก็บ่เห็นนะครับเนาะ
บ่เห็น นั่นแหละ